สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราในวันนี้ที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของวิทยาศาสตร์ในแบบที่เข้าใจง่ายและสนุกสนาน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหัวข้อพื้นฐานที่สำคัญมากๆสำหรับการเข้าใจโลกของวิทยาศาสตร์นั่นก็คือ ความหมายของวิทยาศาสตร์และขั้นตอนการศึกษาวิทยาศาสตร์ หลายคนอาจเคยสงสัยกันบ้างใช่ไหมว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรทำไมถึงมีความสำคัญและที่สำคัญกว่านั้นคือเราจะศึกษาวิทยาศาสตร์ได้อย่างไร ก่อนอื่นเลยวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่การท่องจำสูตรหรือความรู้ในหนังสือเรียนเท่านั้นแต่วิทยาศาสตร์คือการที่เราพยายามทำความเข้าใจและค้นหาความจริงเกี่ยวกับธรรมชาติและปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรามันเป็นกระบวนการที่ช่วยให้เราสามารถตอบคำถามและแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างเป็นระบบ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับขั้นตอนการศึกษาวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นกระบวนการที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการค้นคว้าและค้นพบความรู้ใหม่ๆขั้นตอนนี้ประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนหลักๆคือการกำหนดปัญหาการตั้งสมมติฐานการตรวจสอบสมมติฐานการวิเคราะห์ข้อมูลและการสรุปผลการทดลอง เราเชื่อว่าหลังจากที่ทุกคนได้ฟังพอดแคสต์นี้แล้วคุณจะเข้าใจวิทยาศาสตร์ในมุมมองที่กว้างขึ้นและเห็นว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดทุกอย่างเริ่มจากการตั้งคำถามและหาคำตอบที่มีเหตุผลเพียงเท่านั้นเอง พร้อมแล้วใช่ไหมถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ความหมายของวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์หมายถึงความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับธรรมชาติและปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกและจักรวาลวิทยาศาสตร์ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการสำรวจและค้นพบข้อมูลใหม่ๆและทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆเพื่อสร้างความรู้ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ขั้นตอนการศึกษาวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอน 1. กำหนดปัญหา เป็นขั้นตอนแรกของการศึกษาทางวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์จะต้องเริ่มจากการตั้งคำถามหรือระบุปัญหาที่ต้องการค้นคว้าโดยการพิจารณาสิ่งที่สงสัยหรือข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการสังเกตปรากฏการณ์ต่างๆ ตัวอย่างของการกำหนดปัญหาอย่างง่ายๆอาจเป็นดังนี้ ตัวอย่างที่ 1 ปัญหาทำไมต้นถั่วในสวนหลังบ้านถึงเจริญเติบโตได้ดีกว่าต้นถั่วในกระถางบนระเบียง ตัวอย่างที่ 2 ปัญหาทำไมเสื้อที่ตากในที่ร่มจึงแห้งช้ากว่าเสื้อที่ตากในที่มีแสงแดด ตัวอย่างที่ 3 ปัญหา ทำไมลูกโป่งที่เป่าด้วยลมถึงแฟบลงเมื่อเวลาผ่านไป ตัวอย่างที่ 4 ปัญหา ทำไมขนมปังที่วางทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องถึงขึ้นราเร็วกว่าขนมปังที่เก็บไว้ในตู้เย็น ตัวอย่างที่ 5 ปัญหา ทำไมน้ำหวานที่แช่ในช่องแช่แข็งถึงแข็งตัวเร็วกว่าน้ำเปล่าที่แช่ในช่องแช่แข็ง การกำหนดปัญหาในตัวอย่างเหล่านี้เป็นการตั้งคำถามที่สามารถนำไปสู่การศึกษาหรือการทดลองทางวิทยาศาสตร์เพื่อค้นหาคำตอบและทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น 2. ตั้งสมมติฐาน หลังจากกำหนดปัญหาแล้วนักวิทยาศาสตร์จะต้องตั้งสมมติฐานซึ่งเป็นคำตอบที่คาดการไว้ล่วงหน้าเกี่ยวกับปัญหาที่กำหนดสมมติฐานนี้ควรมีความเป็นไปได้และสามารถทดสอบได้ ตัวอย่างของการตั้งสมมติฐานอย่างง่ายๆมีดังนี้ ตัวอย่างที่ 1 ปัญหา ทำไมต้นถั่วในสวนหลังบ้านถึงเจริญเติบโตได้ดีกว่าต้นถั่วในกระถางบนระเบียง สมมติฐาน ต้นถั่วในสวนหลังบ้านเจริญเติบโตได้ดีกว่าเพราะได้รับแสงแดดและน้ำมากกว่าต้นถั่วในกระถางบนระเบียง ตัวอย่างที่ 2 ปัญหา ทำไมเสื้อที่ตากในที่ร่มจึงแห้งช้ากว่าเสื้อที่ตากในที่มีแสงแดด สมมติฐาน เสื้อที่ตากในที่มีแสงแดดจะแห้งเร็วกว่าเพราะแสงแดดช่วยระเหยน้ำได้เร็วกว่า ตัวอย่างที่ 3 ปัญหา ทำไมลูกโป่งที่เป่าด้วยลมถึงแฟบลงเมื่อเวลาผ่านไป สมมติฐาน ลูกโป่งที่เป่าด้วยลมแฟบลงเพราะลมซึมผ่านผิวของลูกโป่งออกไปทีละน้อย ตัวอย่างที่ 4 ปัญหา ทำไมขนมปังที่วางทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องถึงขึ้นราเร็วกว่าขนมปังที่เก็บไว้ในตู้เย็น สมมติฐาน ขนมปังที่วางในอุณหภูมิห้องขึ้นราเร็วกว่าขนมปังในตู้เย็นเพราะอุณหภูมิห้องเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเชื้อรา ตัวอย่างที่ 5 ปัญหา ทำไมน้ำหวานที่แช่ในช่องแช่แข็งถึงแข็งตัวเร็วกว่าน้ำเปล่าที่แช่ในช่องแช่แข็ง สมมติฐาน น้ำหวานแข็งตัวเร็วกว่าน้ำเปล่าเพราะมีน้ำตาลที่ช่วยลดจุดเยือกแข็ง การตั้งสมมติฐานเหล่านี้เป็นการคาดเดาคำตอบเบื้องต้นที่สามารถทดสอบได้ผ่านการทดลองหรือการสังเกต 3. ตรวจสอบสมมติฐาน เป็นขั้นตอนที่นักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองหรือเก็บข้อมูลเพื่อทดสอบสมมติฐานที่ตั้งไว้การตรวจสอบสมมติฐานนี้อาจประกอบด้วยการทดลองทางวิทยาศาสตร์การสังเกตหรือการวัดผลต่างๆ ตัวอย่างของการตรวจสอบสมมติฐานอย่างง่ายๆมีดังนี้ ตัวอย่างที่ 1 สมมติฐาน ต้นถั่วในสวนหลังบ้านเจริญเติบโตได้ดีกว่าเพราะได้รับแสงแดดและน้ำมากกว่าต้นถั่วในกระถางบนระเบียง การตรวจสอบสมมติฐาน 1. ปลูกต้นถั่ว2ต้นในกระถางแบบเดียวกันโดยวางต้นหนึ่งในสวนหลังบ้านที่ได้รับแสงแดดเต็มที่และอีกต้นหนึ่งบนระเบียงที่มีแสงแดดน้อยกว่า 2. รดน้ำต้นถั่วทั้งสองต้นด้วยปริมาณน้ำที่เท่ากันทุกวัน 3. สังเกตการเจริญเติบโตของต้นถั่วทั้งสองต้นเป็นเวลา2สัปดาห์วัดความสูงจำนวนใบและสีของใบเพื่อเปรียบเทียบ ตัวอย่างที่ 2 สมมติฐาน เสื้อที่ตากในที่มีแสงแดดจะแห้งเร็วกว่าเพราะแสงแดดช่วยระเหยน้ำได้เร็วกว่า การตรวจสอบสมมติฐาน 1. ตากเสื้อ2ตัวที่เปียกในที่ต่างกันโดยตัวหนึ่งตากในที่มีแสงแดดจ้าและอีกตัวหนึ่งตากในที่ร่ม 2. ตรวจสอบเวลาในการแห้งของเสื้อแต่ละตัวโดยวัดเวลาในแต่ละชั่วโมงจนกว่าเสื้อจะแห้งสนิท 3. บันทึกและเปรียบเทียบระยะเวลาที่ใช้ในการแห้งของเสื้อทั้งสองตัว ตัวอย่างที่ 3 สมมติฐาน ลูกโป่งที่เป่าด้วยลมแฟบลงเพราะลมซึมผ่านผิวของลูกโป่งออกไปทีละน้อย การตรวจสอบสมมติฐาน 1. เป่าลูกโป่ง2ลูกด้วยขนาดและปริมาณลมที่เท่ากันแล้วมัดให้แน่น 2. วางลูกโป่ง1ลูกในที่อากาศเย็นและอีกลูกในที่อากาศร้อน 3. สังเกตและวัดขนาดของลูกโป่งทั้งสองลูกในช่วงเวลาต่างๆกัน เช่นทุก 6 ชั่วโมง เป็นระยะเวลา 2 วันเพื่อดูว่าลูกโป่งลูกใดแฟบเร็วกว่า เปรียบเทียบผลการแฟบของลูกโป่งในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน ตัวอย่างที่ 4 สมมติฐาน ขนมปังที่วางในอุณหภูมิห้องขึ้นราเร็วกว่าขนมปังในตู้เย็นเพราะอุณหภูมิห้องเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเชื้อรา การตรวจสอบสมมติฐาน 1. วางขนมปัง2ชิ้นในจานแยกกันโดยชิ้นหนึ่งเก็บในอุณหภูมิห้อง และอีกชิ้นหนึ่งเก็บในตู้เย็น 2. สังเกตการเกิดเชื้อราบนขนมปังทุกวันเป็นเวลา1สัปดาห์ 3. บันทึกและเปรียบเทียบเวลาที่ใช้ในการเกิดเชื้อราบนขนมปังทั้ง2ชิ้น ตัวอย่างที่ 5 สมมติฐาน น้ำหวานแข็งตัวเร็วกว่าน้ำเปล่าเพราะมีน้ำตาลที่ช่วยลดจุดเยือกแข็ง การตรวจสอบสมมติฐาน 1. เทน้ำเปล่าและน้ำหวานในถ้วยพลาสติกที่มีขนาดเท่ากัน และนำทั้งสองถ้วยไปแช่ในช่องแช่แข็งพร้อมกัน 2. ตรวจสอบการแข็งตัวของน้ำในถ้วยทุกๆ 30 นาทีจนกว่าน้ำทั้งสองจะกลายเป็นน้ำแข็ง 3. บันทึกเวลาที่ใช้ในการแข็งตัวของน้ำเปล่าและน้ำหวานและเปรียบเทียบกัน การตรวจสอบสมมติฐานในตัวอย่างเหล่านี้เป็นการทดลองง่ายๆที่สามารถทำได้ด้วยวิธีการสังเกตและการวัดผลที่ชัดเจน 4. วิเคราะห์ข้อมูล หลังจากการตรวจสอบสมมติฐานนักวิทยาศาสตร์จะต้องรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการทดลอง ขั้นตอนนี้เกี่ยวข้องกับการใช้คณิตศาสตร์หรือสถิติในการประมวลผลข้อมูลเพื่อดูว่าผลลัพธ์ที่ได้สอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้หรือไม่ 5. สรุปผลการทดลอง ในขั้นตอนสุดท้ายนักวิทยาศาสตร์จะสรุปผลจากการวิเคราะห์ข้อมูล โดยพิจารณาว่าสมมติฐานที่ตั้งไว้นั้นถูกต้องหรือไม่หากสมมติฐานถูกต้องจะนำไปสู่การพัฒนาเป็นทฤษฎีหรือกฎวิทยาศาสตร์ใหม่แต่ถ้าไม่ถูกต้องจะต้องปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงสมมติฐานและทำการทดลองใหม่ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของพอดแคสต์ในวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และเข้าใจความหมายของวิทยาศาสตร์รวมถึงขั้นตอนการศึกษาวิทยาศาสตร์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดปัญหาการตั้งสมมติฐานการตรวจสอบสมมติฐานการวิเคราะห์ข้อมูลหรือการสรุปผลการทดลองทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการที่ช่วยให้เราสามารถค้นหาคำตอบและเข้าใจโลกที่ซับซ้อนได้ดียิ่งขึ้น ถ้าคุณชอบเนื้อหาของเราในวันนี้อย่าลืมติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆฟังเพราะยังมีหัวข้ออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายที่เราจะมาพูดคุยกันในตอนต่อๆไป สุดท้ายนี้ถ้ามีคำถามข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะใดๆอย่าลืมส่งมาให้เราผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียเราจะดีใจมากที่ได้รับฟังความคิดเห็นจากคุณ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้า